สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนยังไงอีกแม่แตงโมเตรียมยื่นขอหมอพรทิพย์หยุดแทรกแซงตำรวจวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม หกห้าจากกรณีนายกฤษณะศรีบุญพิมพ์สวยอดีตทนายความของนางพนิดาศิรยุทธโยธินแม่ของแตงโมนิดาพัชรวีระพงษ์เดินทางมาพบนายสมชายแสวงการสมาชิกวุฒิสภาในฐานะคณะกรรมาธิการสิทธิมนุษยชนสิทธิเสรีภาพและการคุ้มครองผู้บริโภควุฒิสภาซึ่งเป็นชุดของแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์สมาชิกวุฒิสภาเพื่อขอความเป็นธรรมและขอให้แต่งตั้งคณะกรรมาธิการร่วมตรวจสอบการทำงานของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในคดีแตงโมเมื่อวันที่ แปด มีนาคมที่ผ่านมาความคืบหน้าล่าสุดผู้สื่อข่าวรายงานว่าในวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมเวลา สิบสี่นาฬิกานางพนิดาแม่ของแตงโมนิดาพร้อมทนายเดชากิติวิทยานันทนายความจะไปยื่นหนังสือต่อกรรมาธิการวุฒิสภาเพื่อขอถอดถอนเรื่องร้องเรียนคดีแตงโมออกจากกมธ.และขอให้หมอพรทิพย์หยุดแทรกแซงตำรวจท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ